ก้องซด
พชร์มู นะครับ ขอต้อนรับดร.สายสมสู่วงสุรักษ์นะครับ ประธานมูลนิธิ
วงศาสุรักษ์นะคะ
นะครับ
ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะคะ
ครับผม
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
เพราะตอนนี้ดูแลเยอะมาก
เยอะมากมีว่ากี่
ค่ะ
ผม
ศูนย์พี่ใจสม
ค่ะ มีทั้งหมด 12 สาขานะคะ ซึ่งมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมีทุกภาคเลยค่ะ ภาคเหนือภาคใต้อีสานมีหมดค่ะ
12 สาขา
ค่ะ
เด็กเด็กอยู่ในมูลนิธิกี่คนพี่
ใน 12 สาขาดูแลเด็กทั้งหมด 600 คน และยังมีที่บ้านที่เข้ามาไม่ได้คือนอนแบบแล้วก็อยู่ไกลอีก 5,000
อ๋อ
เราต้องช่วยกัน
กว่าคน
อีก 5,000
พวกเราปกติไงอิ่มท้องอิ่มปากแล้วก็ต้องเอาเงินที่เรามีที่สะสมเนี่ยมาช่วยใครที่พอทำได้ทำบุญได้เท่าไหร่ก็ทำกันช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนเ
ค่ะ
ค่ะ
พื่อมนุษย์
เพื่อเราเพื่อพี่น้องคนไทยเหมือนกันนะคะตอนนี้ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยนะคะสำหรับการบริจาคเงินนะคะเข้าบริจาคที่มูลนิธิได้เลย
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปก่อนในต้นรายการเลยนะคะคนที่อยากร่วมบุญจะได้ร่วมบุญด้วยกันเลยพี่สมมูลนิธิทำอะไรบ้าง
ขึ้นเลย
ค่ะมูลนิธิก็รับดูแลนะคะน้องๆที่พิการทางสติปัญญา ซึ่งมีในหลายระดับนะคะทั้งช่วยตัวเองไม่ได้ทั้งที่ครอบครัวยากจน หรือบางคนเนี่ยก็ผู้ปกครองทิ้งไปอยู่กับป้าอยู่กับญาติ ซึ่งน้องๆเหล่านี้จะไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการพัฒนาเลย ถ้ามูลนิธิไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ก็มูลนิธิก็จะนำมาที่ศูนย์ต่างๆ ที่ใกล้บ้านเขา
ใช่
ทีนี้เมื่อนำมาแล้วเนี่ยก็เอามาพัฒนาแรก ๆ ก็ให้ช่วยเหลือตัวเอง ให้ช่วยตัวเองได้ ทานข้าวเองได้เข้าห้องน้ำบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนหลังนี้ก็ พัฒนาไปถึงขั้นฝึกอาชีพ ทุกสิ่งที่นำมาวันนี้ค่ะน้องๆ
ทำทั้งนั้น
ทำค่ะคุณก้อง
แล้วพี่รู้ไหม
จะบอกให้ว่า
ก็เคยไปมาแล้วค่ะ
เราไม่ใช่แบบมาขอบริจาคอย่างเดียวเรามีของมาขายเป็นการตอบแทน
ค่ะ
รู้ไหมใบนั้นพี่ว่าเป็นฝีมือของเด็กเด็กปัญญาอ่อนเหมือนกัน
กัน
ใช่ค่ะ
<coughs> เป็นเด็กในมูลนิธิเรา
เนี่ย
ค่ะ
เอาไปติดแบรนด์ดังๆนะพี่ก้องไม่เอาไปขายคุณพี่ไม่เอาไป
<coughs> พี่ รู้ไหมใบพวกถือไปเท่าไหร่
เนี่ยเดี๋ยวฝรั่งก็เอาไปก๊อปปี้นะ
ใบนี้พี่รู้ไหม300 บาท
เนี่ยโอ้
380 ค่ะใบใหญ่
โอ
ดี้ด้วยนะเนี่ยทนด้วย
นี้ 250 ค่ะ
ใบเล็กนี่พี่พศ250พี่พศ
แล้วก็เล็กสุด 150
เนี่ยเดี๋ยวแบรนด์ดังๆก็ไปก๊อปปี้แล้วบอกว่าคิดเอง
แบรนด์อย่างพวกไหนอะพวกซูเปอร์แบรนด์นะเนาะ
อย่าไปพูด
ใช่ค่ะ
เนี่ย380
เนี่ย
ไอ้ใบเล็ก250
ค่ะ
เอาไปตั้งเมืองนอกฝรั่งนะแล้วติดแบรนด์นิดนึงฝรั่งซื้อนะ 3-4 หมื่น
เนี่ย ใบนี้ 250
8 หมื่นด้วยซ้ำ
นี่ก็สวยใบเล็กใบเล็กนี่แค่150ค่ะ
ใบเล็กอะไรใบเล็ก 150พี่พศดูดิน้องทำกัน3 วันนะ
ท่านผู้ชมซื้อเลยกดเลยซื้อเลยอยาก
โอ้
ค่ะ
ได้ใบไหนกดเข้าไปที่นี่แล้วบอกเลยเนี่ยถ่ายรูปไว้แคปไว้สวย
อ่ะ
อย่า
อันนี้
อันนี้
นั่งดูเฉยๆ
พัดจากศูนย์สุรินทร์ค่ะ
คือ
ทำบุญซะบ้าง
ศูนย์สุรินทร์
พัดจากศูนย์สิรินพี่พศขาพัดนี้ราคาเท่าไหร่คะ79
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถูกมาก
น้องๆเดี๋ยวช่วยกันแกะแกะดูได้เลยค่ะแกะเลยค่ะ
พี่พศ 79 บาทน้องๆทำกันนะ
ค่ะ
เนี่ย79 บาทกับคุณผู้ชม
อุ้ยน้องๆแบบว่าถึงจะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีฝีมือนะท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะต่อไปพี่สม
ค่ะ
เวลาเหลือน้อยละ
เราช่วยเขาเขาช่วยเรานะนี่
ก็อันนี้เป็นการบูนค่ะ เอาไปใส่ตันตู้หอมค่ะ
พี่พศนี่การบูน
ค่ะ
อยู่ตู้หอม
แล้วก็พวงมาลัยอันนั้นนะคะน่าภูมิใจนำเสนอจากทุ่งสองห้อง
การบูน 199
ค่ะ
อันนี้น้ำยาล้าง
น้ำยาซักผ้า
ซักผ้าค่ะสีขาว
ซักผ้านะ
25 บาท
ซักผ้า 25 บาทค่ะ
ใช่
25 บาท
คุณแม่ต้องเปลี่ยนขวดนะคุณแม่เดี๋ยวคนนึกว่าน้ำเปล่า
ล้างจานสีเหลือง 25 ใช่ตอนนี้พยายาม
โอ้อันนั้น 25 บาทพี่พศ
ถูกมากอัน
ค่ะ หอมด้วยค่ะ
ไอเนี้ย
นี้น้ำยาอะไร
ล้างจาน
น้ำยาล้างจาน 25 บาท
โอ้ตายแล้ว
ค่ะ
ตายแล้วเจอกับน้อง
พวงมาลัยสวยค่ะใกล้วันแม่แล้วเดือนหน้าวันแม่
นี่พวงมาลัยพี่พศ นี่มันแม่อันนี้เท่าไหร่ครับพี่สม
ค่ะมีตั้งแต่99บาทนะคะอันที่คุณก้องจัด99บาทแล้วถ้ามีลายทอง
99
ของกินเราก็มีนะ
ด้วยก็ ร้อยอันใหญ่ก็199 ค่ะ
นู่นของกินอะไรพี่ก้อง
อันนี้เป็นหมูอ่ะหมู
หมูทอดค่ะจากโรงเรียนปัญญาวุฒิกรค่ะ
ทอด
ว่า
น้องๆที่โรงเรียนนี้ค่ะเขาจะมีพวกที่ทำการครัวกันแล้วก็ทอดออกมาขาย
100 เดียว
100 บาท
นี่ตุ๊กตาหมีน้องเนยเราก็มี
ค่ะ
นี่
แต่คนละเนยกับนู่นนะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ 100 บาทเองค่ะ
อัน นี้ผ้าเช็ดตัวป่ะ
ผ้าเช็ดตัวค่ะเอามา
เนี่ย
พี่พศ100
พับ
บาท
แล้วนั่งพับนะ
กำลังจะแนะนำว่าใกล้กฐินผ้าป่าเอาไปแขวนที่ต้นกฐินผ้าป่า
พอ
ใช
ก็ได้
รื้อเสร็จ่เอาเป็นผ้าเช็ดตัวได้นะ100เดียวเอง
ใช่ค่ะ อันนี้หมอนอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะหมอนรองคออันนี้ก็ขายดีค่ะ
อันนี้ เท่าไหร่คะนี้
แกะออกมาอันนั้น
300 บาท
300 บาทแกะออกมาแล้วเป็นตัวยูรองคอได้ค่ะ
โอ้ยช่วยกันโทรเข้าไปนี่เบอร์ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ
ขึ้นเบอร์เลย
นะรีบโทรนะใครทำบุญขอให้ร่ำให้รวย
อันนี้ก็เป็น
หวยงวดหน้าถูก
ติดกระเป๋าพวงกุญแจไอ้ที่ติดซิปอะค่ะเวลานั้น
นี่ไงพี่พศที่ติดซิปเวลาพี่พศหิ้วตุ๊กตาลาบูบูก็หิ้วอันนี้แทนไง
เป็นผ้าไหมค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้อันหนึ่ง50 บาทเองค่ะ
50 บาท
เป็นผ้าไหมก็มีค่ะมาจากศูนย์สุรินทร์ค่ะศูนย์ที่จังหวัดสุรินทร์
อ่ะพี่จะสมบอกหน่อยเลยว่าถ้าเกิดคุณอยาก
ค่ะ
ใครอุดหนุนขอให้รวย
จะร่วมบริจาคเงิน
ค่ะ
ถูกหวยงวดหน้า
ก็สามารถโอนเข้าที่ธนาคารกสิกรได้นะคะกสิกรไทย 049 2015 86 แล้วก็ 7 ค่ะหรือว่าจะเป็นไทยพาณิชย์ 1442 ค่ะ 147359 แต่ถ้าจะโทรถามข้อมูลรายละเอียดโทรที่สำนักงานใหญ่มูลนิธินะคะ 02 215 0781 ถึง 5 ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ก่อนเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวโอนยังไงค่อยท้ายรายการ
ค่ะ
อย่างกล้องอะกล้องบอกว่ากล้องร่วมซื้อของ10,000 ให้ทางบุญยี่จัดของให้ก็จัดของให้เรา10,000เลย
ก็ได้ อ่า อ่า
คืออย่างเงี้ยดีมากเลยคุณผู้ชม
สมมุติว่าเราจะให้ของขวัญปีใหม่ของขวัญใครเนี่ยไม่ต้องไปเอาตะกร้าที่เป็นหวายค่ะเอาใส่ตะกร้านี้มามอบ
อืม
เนี่ย
แล้วเขาได้ใช้เขาไม่ทิ้งค่ะ
น่ารักมากนะพี่พศเนาะ
ค่ะ
อืม
380 เด็กทำอยู่3
ค่ะ
วันคุณ
ค่ะเอาจากเศษพรมค่ะพรมอีเวนต์อะไรต่างๆมา
อืม
โอ
อยากก้ราบเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเด็กทุก
พรมอะไรนะ
ผมอีเวนต์
พรมที่เวลาอีเวนต์นะคะที่เราปู
โหอย่าไปเรียกพรมอย่างนั้นสิ
โอ้เขาทำไมเนี่ยซักให้สะอาดอ่ะพี่สมพูดเลย
หมายถึงโรงงานที่เขาทำมาเขาเสร็จ
พี่พูดเลย
ค่ะทุกศูนย์ของเรานะคะเราจะเลี้ยงดูเด็กให้มีศักยภาพให้เขาช่วยตัวเองได้ให้เขาได้รับการจ้างงานให้เขามีอาชีพแต่สุดท้ายนะคะเงินทุกบาททุกท่านที่บริจาคเนี่ยจะต่อชีวิตพวกเขาค่ะปีนี้เนี่ยเราจะพยายามมีคอนเซปต์ว่าโอกาสที่ไม่เคยมีกับชีวิตที่เปลี่ยนไปน้องๆไม่เคยมีโอกาสค่ะอยากให้ทุกท่านที่ดูรายการนี้อยู่นะคะที่เป็นแฟนรายการก้องซดพชร์มูได้ให้โอกาสกับเด็กๆค่ะอุดหนุนของน้องๆก็ได้บริจาคของก็ได้ไปที่สำนักงานใหญ่มูลนิธินะคะสี่แยกราชเทวีปากซอยเพชรบุรี 12 ค่ะใกล้ๆใจกลางเมืองลงสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีหรือพบเห็นเด็กที่ พิการทางสติปัญญาที่ไหนที่เขาไม่มีใครดูแลส่งมาที่มูลนิธิโทรมาแจ้งมาเราจะนำไปดูแลศูนย์ที่ใกล้ที่สุดค่ะและจะให้ความช่วยเหลืออย่างดีที่สุดค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณดรสายสมมากนะครับตัวนี้ต้อง
พี่สายสม ค่ะ
ช่วยกันทำบุญเยอะๆจะได้รวยสวยนะครับในวันนี้
จริงนะคะอย่าลืมนะคะของมูลนิธินะคะ
นะครับวันนี้รายการเราหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ค่ะ ค่ะทำบุญเยอะๆค่ะ
นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก้องซด
พชร์มู